สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเพชรอยู่ที่จังหวัดนครพนมแต่ว่าน่าแปลกใจมากคือพอมาต่างจังหวัดทีไรโจนินนาถของเพชรหายตัวไปทุกทีไม่รู้ไปไหนเดี๋ยวรอบนี้นะต้องขอจัดสักดอกหนึ่งก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยอ่ะไหนไหนขอโทรศัพท์นะคะทีมงาน ระวังตกค่ะ นะคะ ว่าหาโจก่อน
โอ้ โอ้ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ฮัลโหลโจ
เหรอ
โจ
อ่า
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ชอบที่ชอบ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะไปสนามบินกันเลยแล้วเรากลับกรุงเทพกันเลย
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวพี่
จริง
ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายได้ไงมาแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
พี่กลับกรุงเทพเลย
ไม่ถ่ายได้ไงอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ตังค์เดี๋ยวนะเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปปวดไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าว เออ
เมื่อคืนสงสัยผิดท่า
<laughs> โอ้
เล่นบอลเล่นบอล
โอ้ย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อ่ะ
โอ้หลอกเขานี่นะนึกว่าจะไม่ถ่ายชิ่งเหรอ
เพชรบอกแล้วว่าเดี๋ยวนางต้องมาไปไหนมาเธอไปนวดมาใช่ไหม
ไปนวด
น่ะนึกแล้วใช่ไหม
จะบอกว่าดีมาก
สบายอยู่คนเดียวนะ
แต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยชอบนวดที่นี่เพราะที่นี่เขานวดแบบกดจุดแต่เราอ่ะอยากจะนวดเฉพาะจุด
ทำไมอ่ะ จุดไหนมา จุดไหนจุดไหน
ตกใจ ไม่คอบาไหลคอบาไหล
จุดไหน ข้อบ่าไหล่ธรรมดา
คอบาไหล
ตลอดเลยคุณผู้ชมอย่างเงี้ยเราไปสัมภาษณ์แขกรับเชิญกัน
อ่ะโอเคซึ่งเขาเป็น
ไป เขาเป็นหมอนวดอยู่ที่นี่แต่ไม่ใช่คนที่นวดโจ
อ๋อ เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ่ะไปหากันดีกว่า
ไป
อ่า
เข้าไปข้างในกันดีกว่า สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
หรือว่าอาจารย์บัว
เป็นอาจารย์ด้านไหนครับ
เป็นไงล่ะ ก็นี่ไงพี่เจี๊ยบเนี่ยเขาถัก knitting ด้วยแล้วก็สอนด้วยแล้วพี่เจี๊ยบเนี่ยนะก็เป็นครูสอนนวดด้วย
โห
เออ
สวมหลายหัวโขนเลย
ใช่ เอางี้เดี๋ยวเราให้แขกรับเชิญของเราแนะนำตัวคุณผู้ชมดีกว่า
เนาะ ใช่เพราะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงอยากจะรู้จักพี่เจี๊ยบมากกว่าพี่เพชร
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพูดจาตรงไปตรงมาพี่เจี๊ยบแนะนำตัวหน่อยค่ะพี่ชื่อ
<laughs>
ค่ะก็ชื่อจริงชื่อดอกบัวชัยเกษมค่ะ ทางนี้เขาจะเรียกว่าอาจารย์บัวค่ะเพราะว่าเป็นค่ะ
อาจารย์บัว สอนถัก knitting ด้วย
สอนถัก knitting ค่ะแล้วก็สอนนวดด้วยค่ะ
สอนโอ้โหเก่งเนาะพี่ไปเรียนมาจากไหนอะเอานวดก่อน
โอ้โห
ไปเรียนที่มูลนิธิคอนฟิลเพื่อคนตาบอดค่ะ
อ๋อ
ที่เราเคยไปถ่ายป่ะ
เราเคยไปใช่
หุยไม่ง่ายนะ
ไม่แล้วพี่เจี๊ยบถัก knitting อะคะ
ถัก knitting นี่ไปเรียนอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพหญิงตาบอดสามพรานค่ะ
โอ้ยแต่ละที่คนละที่กันเลยนะ
อ๋อ
ที่คนละที่ค่ะ
ใช่ใช่แล้วพี่เจี๊ยบเป็นคนอะไรพี่มาจากจังหวัดอะไร
เป็นคน
คนทุกที่อ่ะอย่างเงี้ยดูท่าทางแล้วอ่ะ
บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่เชียงรายค่ะ
เออ
<laughs> หามากกันที่คนละที่เลย
หลายที่มากใช่
ลมพัดลมเพมายังไงมาที่นครพนมได้
หนุ่มนครพนมไปหลอกมาค่ะ
อามาเทา
นั่นไง มันมีเหตุผลเดียวความรัก
แปลว่าผู้ชายเนี่ยเป็นคนนครพนม
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือมาเปิดร้านนวดกันที่นี่
ที่แรกเปิดอยู่ที่มหาสารคามก่อนค่ะ
คือมาสอน
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ย้ายจากทางโน้นมาเปิดอยู่นครพนมค่ะ
ซึ่งดีกว่า
ทางพอดีทางจังหวัดเขาจะมีโครงการให้สอนนวดอยู่ที่นี่ค่ะก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะว่า
ย้ำอยู่ที่นี่โอเค
ค่ะ
พอเปิดนวดที่นี่ก็ต้องมีลูกศิษย์หลายๆคนนะครับ
ค่ะเริ่มแรกก็เอามาสอนก่อนค่ะปี 42เนี่ยค่ะ
นั่น20 กว่าปีแล้วนะ
โอ้โหพี่แล้วเขามาสมัครอะไรยังไงแล้วเขารู้ได้ไงว่าพี่เจี๊ยบรับสอน
ค่ะ แต่ก่อนเขามีโครงการของ World Bank โลกอะค่ะเขา
ค่ะ
มาจ้างให้สอนนะคะ
แล้วทำไมพี่เจี๊ยบถึงสนใจนวดล่ะพี่
เขาบอกว่านวดนี่จะรายได้ดีกว่าค่ะเพราะว่าไปทำงานอย่างอื่นมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมขายลอตเตอรี่ก็คนเขารักมั่งเขา
อืม
ไม่จ่ายเงินมั่งอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเบื่อหน่ายการขายลอตเตอรี่ก็เลยหันมาทาง ด้านนวดเนี่ยค่ะ
แล้วทางด้านนวดนี่มีคนแอบนวดฟรีไหมพี่
อืม
ก็มีอยู่ค่ะเคยมีอยู่แต่น้อยค่ะน้อยครั้งค่ะ
เหรอ โอ้โห
คือแบบว่ามานวดแล้วก็แบบเอารีบรีบรีบหน่อยรีบหน่อยรีบไปธุระไปธุระเนี่ยค่ะพอนวดเสร็จแล้วก็ขึ้นรถไปเลยค่ะไม่จ่ายเงินนะคะ
อะไรเนี่ย
เขาลืมค่ะ
เดี๋ยวเขากลับมาป่ะ
เขาลืมค่ะแต่คนประเทศลาวเคยมีค่ะลืมจ่ายแต่กลับมาจ่ายวันหลังเยี่ยมมากค่ะ
ก่อน
อ๋
เอออย่างนี้ก็โอเค
ค่ะ
อ
นะ
ค่ะ
มีลูกศิษย์ลูกหากี่รุ่นแล้วครับ
หลายรุ่นแล้วค่ะนับไม่ถ้วนแล้วค่ะ
อืมซึ่งบางคนก็ไปเปิดเองบ้างไปอะไรอย่างนี้
ไปเปิดเองค่ะใช่ค่ะบางคนก็ไปทำงานอยู่ทางภูเก็ตมั่งทางต่างจังหวัดมั่งอะค่ะไปทางภาคใต้เยอะแยะเลยค่ะ
อืม ถือว่าการนวดเนี่ยดีไหมครับ
การนวดนี่ดีมากค่ะหนึ่งทำให้ชะลอความแก่ด้วยนะคะ
อืม
เอออย่างนี้แหละสำคัญ
ค่ะบางคนก็เลือดลมไม่วิ่งไม่เดินอย่างเงี้ยค่ะพอได้นวดแล้วก็เลือดจะฉีดเนี่ยค่ะก็จะทำให้
สบายไหมอะโจตอนนวดอะ
หลายรุ่น โอ้โหอยากจะบอกว่าลูกศิษย์พี่เจี๊ยบเนี่ยสุดยอดเลยกดจุดจนเนี่ยช้ำไปหมดแล้วเดี๋ยวจะหายามาทา
อ่า คือ เอามันดีไหมพี่เจี๊ยบดูดิดูดิ
อ้าวช้ำนอกยังดีกว่าช้ำใจนะ
จ่ายตังค์เขาหรือเปล่า
ยังเดี๋ยว
โอ้อย่างเงี้ย
ขอ เก็บที่นี่ได้เลยนะพี่นะ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
เก็บ อย่ามาหักจากเงินค่าพิธีกรนะไม่เอานะ
มันต้องหักสิคะ
อุ้ยเดี๋ยวผมจ่ายตรงแล้วกันนะพี่เนาะ
<laughs>
ค่ะ
พี่เจี๊ยบครับ
ค่ะ
คิดว่าการสอนเนี่ยยากกว่าหรือง่ายกว่าการที่เรามานวดเอง
สอนยากกว่าค่ะ
สอนยากกว่า
สอนยากกว่าแต่ถ้าคนไหนมีใจรักก็ง่ายนะคะ ค่ะ
อ๋อ
โจอยากจะเรียนไหมล่ะ
ต้องแลกมีใจ
นี่ยังแบบ
จะได้นวดให้พี่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเมื่อยตอนนี้เมื่อยเมื่อยเมื่อยเหมือนกัน
มือไม่ว่างกำลังจะถักโครเชต์
โอ๊ยตายละ
<laughs> รีบเลยนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปโจไปเรียนนวด
อย่างผมพอไหวไหมครับ
พอไหวค่ะถ้าอยากจะเรียน
ลองจับล่ำเขาก่อนพี่จับล่ำหน่อย
ดูหน่วยก้านดูหน่วย
ไหน
เร็ว
ก้านลองจับ
จับดูคะไหนจับดูก่อนโอ้โหทำไมตัวเนื้อหนังเยอะ
โห นี่ไม่ได้จับแล้วนี่รูปแล้วเช็ดหมากหน่อยหมากไหลแล้ว
โอ้ พี่เจี๊ยบเนี่ยเขาบอกว่าเออเนี่ยอย่างแบบเขาจับดูปุ๊บแล้วเขารู้นะว่าใครหุ่นยังไงอะ
ค่ะ เพราะว่าตัวใหญ่
ก็น่าจะนะก็น่าจะ
ตัวใหญ่
ค่ะ
เพราะว่าแกนวดมาหลายปีไงจับดูรู้
บางทีไม่ได้ใหญ่ทุกส่วนนะพี่เจี๊ยบพูดถึงอะเห็นใหญ่ภายนอกบางทีไม่ได้ใหญ่แต่จะทุกส่วน
ค่ะ
สั้นไงสั้น
นิ้วใช่ไหม
ตั้งแต่ช่วงล่างเนี่ยสั้นหมดเลยพี่
เออ
เราต้องอยู่อย่างนี้นะคะ มันจะมีอยู่3จุดค่ะในจุดที่1
นี่จุดที่หนึ่ง
ในจุดที่2เราคือแต่ละจุดเราต้องนับ10นะคะ
10
10แล้วก็ยกนับ10แล้วก็ยกนี่เขาเรียกเปิดลมนะคะ
เปิดลม
ค่ะเราจะไล่กดตามร่องนิ้วเนี่ยค่ะเขาเรียกเปิดลมค่ะ
เอาฝั่งนี้นะ
แบ่งให้เป็น3จุด แบ่งให้เป็น3นับ10ค่ะอย่าไปกดเข้ากดแล้วก็ลื่นเข้าไป เอามือนี้จับก่อนค่ะแล้วเอามือนี้มาช่วย ที่จริงค่ะค่ะอย่างนี้แหละ
อันนี้เปิดกระบังลม
ค่ะ
อืม
มีอาจารย์นะอาจารย์กดอยู่ผมว่าดีนวดแบบกดจุดอะพี่เขาจับแล้วเขารู้เลยอะ
เป็นไง เป็นไงเป็นไง ตะกี้นี่จักตะกี้นี่จักแล้วเป็นไงบ้างเรียนนวดมา
ผมว่าไม่ได้ง่ายอะไม่ได้ง่าย
อ่า
นี่คือพี่เพชรลองคิดดูนะเราอะมีตาใช่ป่ะเรานวดแบบมองด้วยนะ แต่นี่ถ้าปิดตานวดนี่ผมว่ายิ่งงงไปใหญ่เลยจับผิดจับถูก
อืม แต่เขาพี่คิดว่าคือเขาน่าจะจำได้เลยว่าจะต้องจับตรงไหนบ้าง
ผมว่าต้องใช้ความรู้สึกปกติผมจะปิดตาแล้วก็นวดหมอนวดเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ปิดตานวดหมอนวด
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ละพี่ก็ฟังเพลิน
หมอนวดจะนวดผม
เออ นวดหมอนวดอะไรเนี่ยงงเลย
เออ ลองปิดตาแล้วมันจำไม่ค่อยได้
มีหน้าไม่น่าเป็นคนแบบนี้
ใช้ความเคยชิน
ฮะ
นี่เขากดโดนจุดมากเลยอะ
สบายไหม
สบายสบายอย่างนี้คือเหมือนกับคลายเส้นเหรอพี่เส้นไหนเรายึดเราตึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
มันก็จะสัมผัสออกอะค่ะ
เหรอ
ค่ะสัมผัสได้อะค่ะว่า
สัมผัสได้เลย
อ่ะอย่างของเพชรพี่เจี๊ยบของเพชร
อ๋ออันนี้ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ค่ะไม่มีค่ะ
นี่
เออ
ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ปวดเมื่อยธรรมดา
ยึดไหม บทไม่ธรรมดา
ใช่ใช่ใช่
ค่ะอันนี้ปวดเมื่อยธรรมดา
ตรงเนี้ยพี่ขึ้นมาตรงใต้รักแร้เนี่ยพี่
ถ้าเส้นตึงกับเส้นยึดต่างกันนะพี่รู้ว่าทำไม
ต่างกันค่ะ
คนถึงเส้นยึดเพราะไม่ได้จ่ายดอกหลายหลายเดือนไงเขาก็เลยยึด
แล้วเส้นตึงอ่ะ
อ่า <laughs> พอก่อนทีละอันคิดไม่ทันคิดได้ทีละดอก <laughs> โจจะบอกว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยนะอาจารย์บัวของเราเนี่ยไม่ได้มีความสามารถแค่นวดแล้วก็สอนคนนวดสร้างอาชีพให้คนอื่นนะ
อ๋อโอเคโอเค ค่ะ ค่ะ
มีอย่างอื่นด้วย
อะไรอ่ะ
อุ้ยบอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวค่อยไปบอกช่วงหน้าเนาะ
เดี๋ยวช่วงหน้าต้องไปชมกัน
ได้เลยครับ
เฮ้ยสบายอ่ะคุณผู้ชม
ต่อจากเรื่องนวดเบรกที่แล้วยังโอ้โหดีมากดีมาก
จ้า จ้า เหรอตรงไหนโจพี่ช่วยไหม
นวดไหมโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่หายนวดแล้วเอาสัมภาษณ์ดีกว่า
เอาไม่ต้องละ เออหายเมื่อยทันทีเลยจะบอกว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยนะเขาไปแข่งขันมาแข่งขันอะไรนะคะพี่
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
ต่อจากเรื่องนวดเบรกที่แล้วยังโอ้โหดีมากดีมาก
จ้า จ้า เหรอตรงไหนโจพี่ช่วยไหม
นวดไหมโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่หายนวดแล้วเอาสัมภาษณ์ดีกว่า
เอาไม่ต้องละ เออหายเมื่อยทันทีเลยจะบอกว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยนะเขาไปแข่งขันมาแข่งขันอะไรนะคะพี่
ไปแข่งขันถัก knitting ค่ะ
นั่นไง
ค่ะ
แบบไหนคะพี่ประเภทไหนอะไรยังไง
ประเภทแบบว่าเขาให้ไปแข่งถักผ้าพันคอค่ะ
แข่งกับในหมู่บ้านนะดิ
ไปแข่ง
ไม่ใช่สิ
แข่งแบบไหนอะ
แข่งแบบระดับประเทศเลยใช่ไหมคะ
ไปแข่ง
ฮะ
พี่
ระดับประเทศที่เมืองทองธานีค่ะ
ระดับประเทศเลยเหรอ
อ๋อ
ค่ะระดับ
พี่
แข่งคือยังไงคะพี่ลักษณะการแข่งเป็นไงคะแข่ง
ประเทศค่ะ เขาปุ๊บปั๊บให้โจทย์มาทีนี้เราไม่ได้ตั้งตัวนะคะ
น่ะ
แต่ก็ได้ที่สองอะค่ะ
เออไม่ได้ตั้งตัวนะ
เพราะว่า
เดี๋ยวก่อนนะ
เออเออ
ขอกลับไปอีกทีหนึ่ง
เออ
ถัก knitting ไม่เข้าใจเพราะว่าคือหนึ่ง
ทำไม
เรามองไม่เห็นนะ
อ๋อ
แล้วเราจะทำลายได้ยังไงอ่ะ
แต่ตะกี้นี่ พี่แอบถามอยู่พี่เจ๊บอกว่านับเอา
นับด้วยเหรอ
อ๋อเขาให้โจทย์มาแล้วก็แข่งกันหรือว่าใครแข่งถักเสร็จก่อนชนะใครแข่งลายสวยกว่าชนะอะไรยังไง
อ๋อไม่ค่ะเขาจะมีความสั้นความยาวนะคะ เขาให้ถักได้ประมาณ
ต้องยาวใคร
กี่นาที
ค่ะต้องยาวค่ะความ
ยาวกว่าชนะอย่างนี้ใช่ไหมพี่
โอ้โหฝีมือ
กว้างนี่คือ 15เซน
15 เซนนี่เกินนี่เกิน
ค่ะความยาวนี่เขาให้120เซนค่ะ
120 เซน
ค่ะทีนี้เราที่มันมีปัญหาก็เพราะว่าเขาไม่ให้
ขอโทษ
อะไรนะอาสาเข้าใกล้เราเลยค่ะเขาจะไม่ให้คนที่ไปกับ
อ๋
อ๋อ
เราดูแลอะ
อ ค่ะ
ทางพี่ก็ถักไปกระวนไปถึงหรือยังเนาะ
ถึงหรือยัง
เอาแล้วทีนี้เราจะทราบได้ไงคะพี่ว่า ถึงแล้วตามที่ กับตามที่กฎเกณฑ์กำหนด
พี่ใช้นับแถวเอาค่ะ
อ๋อ
ใช้นับแถวเอา
ใช้นับแถวเอาเออ
ค่ะ แต่ของเขาเขาใช้วัดเอา
เก่งมาก
วัดเอามันก็แป๊บเดียวนะพี่เนาะ
ค่ะเขาเราก็กระวนกระวายค่ะแต่มัวแต่มานับใช่ไหมมันก็ช้ากินเวลาเอาตรงนี้อะค่ะ
ๆอืม
โอ้โหแต่พี่ก็ได้ที่สองนะพี่นะ
ครับ
ค่ะก็ได้ที่สองก็ได้รางวัลปลอบใจมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เก่งมากเลย
เพชรถามพี่นิดนึงแล้วอย่างเงี้ยพี่ขายที่ไหนคะพี่พวกแบบที่พี่ถักหัวค่ะ
ก็ขายให้ลูกค้าที่มาใช้บริการนวดนี่แหละค่ะ
ที่มัน ต้องถาม
อืม
พี่เจี๊ยบว่าระหว่างสอนถัก knitting กับสอนนวด สอนแบบไหนยากกว่ากัน
อ๋อถ้าถามแบบนี้ก็สอนนวดจะยากกว่า
จะยากกว่า
อ้าวจริงเหรอพี่
ค่ะ
เออ
ค่ะจริงค่ะ knitting สอนแป๊บเดียวก็เป็นค่ะเคยสอนคนมา
ผมว่าอะไรก็ง่ายถ้าสมมติเราใส่ใจอะนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่แล้วแต่นะว่าเราหรือว่าความชอบเนี่ยนะโจพี่ว่านะส่วนหนึ่งแล้วอย่างนี้เนี่ยอ่ะอย่างพี่ถักอันนี้นอกจากสอนด้วยแล้วก็ขายด้วยหรือเปล่าคะพี่
อืม อืม
ใช่ค่ะขายไปด้วยค่ะเฉพาะหน้าหนาวเขาจะซื้อไปฝากค่ะเป็นของขวัญปีใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แต่มันหนาดีนะโจโจหยิบสีเทาหน่อยดี หนาดีเนาะ
ใช่
เออมันหนามากเลยเออ
ดีด้วย
อย่างนี้พี่เจี๊ยบขายยังไงอะพี่
ถ้าผืนใหญ่ก็200ค่ะ
ฮะ
ผืนละ 200
200เหรอพี่ถักกี่วัน
ถ้านั่งถักจริงๆจังๆนี่ก็5 วันได้ผืนหนึ่ง
โจ
5 วัน 4วัน5 วัน
ฉันบอกแล้วไงบอกชั่วโมงเป็น5 วัน
5 วันค่ะ
5 วัน
5 วัน 200โจฉันอื้อหืออารมณ์เสียแทน
ค่ะ
เฮ้ยสุดยอดเลยเนาะ
อ๋อ5 วัน 200 อ่ะ
แต่ก็ถือว่าเก่งมากอ่ะ
อย่างสุดอย่างสูงสุด5
ถือว่าไม่แพง
วันนะถ้าอย่างเร็วอย่างที่เราไม่ทำงานอะไรเลยก็4 วันนะคะ
แต่200ทำไมพี่เจี๊ยบขายแบบไม่แพงเลยนะพี่ราคามิตรภาพมาก
เราอยู่ใกล้ๆลาวไง
ๆน้ำโขงไม่เคยขวางกัน
ใช่ไหม เราก็ต้อง ไม่ใช่ ถนนมิตรภาพ
อ๋อพี่เจี๊ยบแล้วพี่เจี๊ยบอยู่ที่นี่เลยหรือเปล่าคะพี่
อยู่นี่เลยค่ะ
ข้างบนอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ค่ะพักอยู่ข้างบนนี่ค่ะสะดวกค่ะ
เช้าตื่นมาปุ๊บก็ทำงานได้เลยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วระหว่างที่แบบเนี่ยถักอันนี้เขาเรียก knitting เนาะ
ค่ะถัก knitting
กับการนวดเนี่ยรายได้อันไหนมากกว่ากันคะพี่
อืม
ถ้าพูดถึงรายได้นี่ก็นวดรายได้ดีกว่าค่ะเพราะว่า knitting นี่จะได้ขายเฉพาะช่วงอากาศหนาวเท่านั้นค่ะ
ใช่ เพชรรู้สึกว่า knitting ใช้เวลาด้วยนะพี่เนาะ
ใช้เวลา
อืม
แต่ว่านวดเนี่ยก็คือก็ใช้เป็นชั่วโมงแบบ
อยู่ค่ะ ชั่วโมงค่ะ
ใช่แล้วก็
2 ชั่วโมงเราก็ได้เงินแล้ว
แต่พี่อย่าลืมนะว่านวดเนี่ยเราไม่ได้มีลูกค้ามาตลอดเวลา
ใช่เนาะพอนวดเสร็จ
ค่ะ
พี่เจี๊ยบทำก็คือว่าถักตอนที่รอ
ไม่มีลูก
ตอนไม่มี
ใช่
ใช่ไม่มี
ลูกค้าค่ะ
รอลูกค้า
ลูกค้า
ค่ะ
หรือว่าตอนเย็น
ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และได้
ใช
ใช่
่
เงินด้วย
ค่ะ
ค่ะพี่เจี๊ยบแอบถามนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนสนใจอยากจะมานวดหรือว่าอยากจะมาซื้อผ้าพันคออย่างนี้ติดต่อยังไงคะพี่
ค่ะถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางนครพนมนะคะอย่าลืมแวะร้านนวดนะคะร้านนวดคนตาบอดแถวตลาดป้อเป็ดค่ะใกล้บขสนี่แหละนะคะ
ค่ะ
สำหรับผมนะครับในวันนี้ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์เล็กๆที่ได้พบกับพี่เจี๊ยบจริงๆครับทั้งๆที่พี่เขานั้นขาดความสามารถในการมองเห็นนะครับแต่ก็ยังสามารถสร้างสรรค์ผลงานสวยๆออกมาได้รวมทั้งยังถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์เพื่อใช้เลี้ยงชีวิตตัวเองและครอบครัวได้อีกต่างหากเนี่ยแหละครับอาจารย์บัวสู้ๆครับ
พี่เจี๊ยบคะถามนิดนึงว่าระหว่างสอนคนที่ไม่พิการเนาะกับสอนคนพิการเนี่ยอันไหนสอนยากกว่ากันคะพี่
ค่ะ สอนคนพิการจะยากค่ะเพราะเราต้องจับมือเขาทำค่ะแต่ถ้าสอนคนปกตินี่จะให้เขามองเราทำค่ะ
อ
อ๋อ
ื
ค่ะ
ม
แต่ก็มีคนที่แบบว่าไม่พิการมาเรียนด้วยใช่ไหมคะ
มาเรียนค่ะมีค่ะบางคนมาเรียนแล้วก็ไปทำงานอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะไปนั่งไปถักอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
โอ้
โอ้โห
ค่ะ
ดีมากเลย
มาเรียนไหมโจ
ผมจริงๆผมอยากมานะพี่ดูบรรยากาศข้างนอกดิคือนครพนมเนี่ย
โอ้ย
บรรยากาศดีนี่นวดไปนะไม่ต้องติดแอร์
อ๋อ หลับ
ฝนตกอยู่ข้างนอก
จะหลับเอาเนี่ย
ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย
ใช่ตอน
บรรยากาศดี
วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย
ใช่อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าช่วงหน้า DIY View เนี่ยเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยไม่ต้องเฉพาะคนพิการคนไม่พิการก็ดูได้
เพราะว่า เพราะว่า
เอาดูแล้วได้เกร็ดความรู้นะเอาไปพัฒนานำมาใช้แล้วก็นำไปขายเป็นสินค้าของตัวเอง
เพราะฉะนั้น ช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะพบกับ DIY View เลยค่ะ
เย้
สาวๆสายโกะที่ชอบลืมนั่น ชอบลืมนี่ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถ กุญแจบ้าน ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะพวงกุญแจจากลูกปัด DIY View สามารถช่วยคุณได้ค่ะ
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
สาวๆสายโกะที่ชอบลืมนั่นชอบลืมนี่ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถกุญแจบ้านไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะพวงกุญแจจากลูกปัด DIY View สามารถช่วยคุณได้ค่ะ ค่ะและการทำพวงกุญแจจากลูกปัดนะคะก็จะมีอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมดังนี้นะคะอย่างแรกนั่นก็คือลูกปัดเลยค่ะเลือกตามที่เราชอบได้เลยนะคะสีที่ชอบขนาดที่ชอบอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือผ้าค่ะเราจะนำมาเย็บนะคะให้ติดกันค่ะเป็นขนาดประมาณ3นิ้วนะคะแบบนี้ต่อไปก็คือเป็นด้ายค่ะเราจะตัดด้ายขึ้นมานะคะตัดด้ายเป็นกำๆเนี่ยออกมาให้เป็นแบบนี้นะคะสีเดียวกันเลือกสีตามที่ชอบได้เลยค่ะสิ่งต่อมานะคะนั่นก็คือที่เกี่ยวนั่นเองค่ะต่อมาที่เราต้องเตรียมก็คือด้ายเข็มนะคะแล้วก็กรรไกรไว้ตัดค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะให้เราเอาที่ห่วงอันนี้นะคะร้อยลงไปในผ้าที่เราเย็บติดกันแล้วนะคะแบบนี้ค่ะ เราก็เอามาทำเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาด้ายนะคะเย็บประกบวงกลมอันนี้ให้มันติดกันนะคะ ใช้ด้ายสีเดียวกับผ้าที่เราใช้นะคะมันจะได้ดูกลมกลืนกัน เย็บให้มันประกบกันนะคะ เอาให้มันติดแน่นนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพวงกุญแจอันเดียวในโลกของเราเนี่ยมันจะหลุดหายเอาได้ค่ะ ค่ะหลังจากเราเย็บเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราขมวดปมค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะเราก็จะได้ออกมาเป็นวงกลมแล้วนะคะแต่ว่าต้องตกแต่งเพิ่มอีกค่ะ ตอนนี้เราก็เป็นวงกลมแบบนี้แล้วนะคะต่อไปก็คือเราจะนำด้ายที่ตัดไว้เนี่ย มาทำแบบนี้ค่ะทุกคน เรามีด้ายทั้งหมด3ชุดใช่ไหมคะอันแรกเราจะมาทำแบบนี้ แล้วก็เอาอันสีที่แตกต่างนะคะมาไว้ตรงกลางค่ะ สีเหลืองอีกอันนึงนำมาไว้ริมสุดนะคะตอนนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าด้ายมันยังไม่ติดอยู่กับพวงกุญแจเลยวิธีการก็คือเราจะเอาลูกปัดเนี่ยร้อยลงไปในด้ายนะคะ ค่ะแล้วเมื่อเราร้อยลูกปัดให้ได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเอามาพันลงไปบนด้ายค่ะ ให้ลูกปัดมาพันพอดีกับตัวด้ายนะคะหลังจากนั้นก็ขมวดปมค่ะ ขมวดปมให้แน่นๆนะคะมันจะได้ไม่หลุด เหลืออีกหนึ่งอันที่จะไว้ตรงกลางนะคะทำคล้ายๆกันเลยค่ะพันด้ายเข้าไปแบบนี้นะคะจับให้อยู่ตรงกลางพอดีค่ะอันนี้เราจะไม่ใช้ลูกปัดเหมือนกับอีก2อันนะคะเราจะใช้เป็นด้ายค่ะพันไปเรื่อยๆเลยค่ะให้มันแน่นนะคะ ค่ะหลังจากพันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะขมวดปมค่ะ แล้วก็ตัดปลายเชือกปลายด้ายที่เหลืออยู่ทิ้งนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพวงกุญแจจากลูกปัด DIY ของเราค่ะ สวยน่ารักขนาดนี้จะลืมกันได้ยังไงใช่ไหมล่ะ ไม่ได้หมายถึงนโมนะคะหมายถึงพวงกุญแจนี้ต่างหากสวยน่ารักมีชิ้นเดียวในโลกอย่าลืมทำตามกันดูนะคะ
จริงๆ แล้วเนี่ยช่วง DIY View เนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะที่ได้ดูเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเอาไปทำที่บ้านได้อยู่แล้ว
เกิด inspiration สะกิดหัว่ใจปุ๊บลุกขึ้นมาขอให้ลุกขึ้นมาทำนะครับเหมือนกับพี่เจี๊ยบก่อนจากกันไปเนี่ยพี่เจี๊ยบฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยได้ไหม
ใช เออ
ก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆผู้พิการทุกท่านทุกคนนะคะ จงหาอาชีพใส่ตัวค่ะถ้าอยากเรียนนวดก็มาที่นครพนมนะคะยินดีสอนค่ะแล้วก็ถ้าอยากจะถัก knitting ก็ยินดีสอนเหมือนกันนะคะเราสอนฟรีอยู่ฟรีจบแล้วก็มีงานให้ทำค่ะเพราะฉะนั้นเราอย่างอมืองอเท้าอยู่ที่บ้านเฉยๆนะคะอย่ารอแต่ให้พ่อแม่เลี้ยงเรานะคะเราถ้าวันใดวันหนึ่งไม่มีพ่อแม่แล้วเราจะอยู่กับใครแล้วก็ใครจะมาเลี้ยงตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจงมีกำลังใจต่อสู้แล้วก็ให้ฝึกฝนหาอาชีพใส่ตัวค่ะแล้วเราจะมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครในวันข้างหน้าค่ะ
โอ้ ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าหากคือคติเตือนใจของพี่เจี๊ยบคือ
ค่ะพี่
อย่าเลือกงานที่ชอบจงชอบงานที่ทำและจะนำให้เราพบกับความสุขตลอดไปค่ะ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดเลยเนาะ
โอ้ยเออพี่ชอบมากเลยเป็นความคิดที่ดีนะคะเพราะว่าสำหรับคนพิการแล้วเนี่ยใช่บางทีเรามีความชอบที่หนึ่งความชอบที่สองบางครั้งเราไม่สามารถที่จะทำความชอบที่หนึ่งได้อะเราก็สามารถที่จะมาทำความชอบที่สองหรือความชอบที่สามได้แล้วชีวิตมันก็จะเดินไปได้เรื่อยๆนั่นแหละ
ก็คือหาจุดเล็กๆที่เราชอบของงานเนี้ยที่เราทำแล้วเราก็จะทำได้ดีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Wheelshare ของเรานะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ทุกวันพฤหัสนะครับเวลาประมาณ
ใช่ค่ะ
9:30 น.ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราด้วยขอบคุณค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะชมพวกเราทางออนไลน์หรือว่าชมย้อนหลังนะคะก็สามารถ search คำว่า Wheelshare นะคะแล้วก็หาดูได้ใน Instagram ใน Facebook ใน YouTube นะคะมีหมดเลยค่ะก็จะพบกับภาพเบื้องหน้าเบื้องหลังของเรานะคะทั้งหมดเลย
ครับผม
วันนี้นะคะเราสองคนแล้วก็พี่เจี๊ยบนะคะลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดีค่
ค่ะพี่เจี๊ยบ
ครับ
ะขอบคุณค่ะที่
ค่ะ
พี่
ได้มา
ค่ะยินดีค่ะพี่อะไรเนี่ยพอก่อนไหม
เจี๊ยบต่อ
โอ้แต่พี่เจี๊ยบมือหนักนะ
อ่ะ